วันนี้เราก็จะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันอีกแล้วนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีเส้นขนมจีน หมูสับ กระดูกหมู นี่จะเป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวสำเร็จรูปนะคะ เลือดไก่ มะเขือเทศ รากผักชี ซุปก้อน แล้วก็ผักชี กระเทียมเจียวค่ะ พร้อมแล้วลงมือทำกันเลย เราก็จะเอาน้ำพริกน้ำเงี้ยวลงไปคั่วกับหมูสับก่อนนะคะ คั่วให้พอมีกลิ่นหอม แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งลิตร แล้วเราก็จะใส่กระดูกหมูลงไป ใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อน ใส่รากผักชีลงไป คนๆสักพักแล้วเราก็จะใส่เลือดไก่ลงไปนะคะ เราก็จะตั้งหม้อทิ้งไว้ให้เดือดสักพักก่อนนะคะ ตั้งหม้อทิ้งไว้พอใกล้จะสุกแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ มะเขือเทศจะใส่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ แล้วก็ตั้งหม้อทิ้งไว้พอให้มะเขือเทศสุก ก็เป็นอันเสร็จค่ะ น้ำเงี้ยวของเราก็สุกแล้วนะคะ เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลย เราก็จะนำมาราดบนเส้นขนมจีนที่เราเตรียมไว้นะคะ โรยกระเทียมเจียว โรยด้วยผักชี ต้นหอมผักชี เสร็จแล้ว ขนมจีนน้ำเงี้ยวของเรา น่ากินไหมคะ อร่อยแซ่บๆเลยจ้า หมดชาม